วิธีลบโฆษณาที่ชอบเด้งขึ้นมาเองในมือถือ Android นะครับ ก็ถ้าเกิดมีโฆษณาขึ้นมานะครับ ให้เราออกจากโฆษณาก่อน เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดขีด3ขีดด้านล่างหน้าจอ เพื่อดูแอปที่กำลังทำงานอยู่ตอนนี้ แต่แล้วให้สังเกตดูนะครับว่าโฆษณาที่ชอบขึ้นนั้นมันมาจากแอปไหน จากตัวอย่างนะครับเป็นแอปตัวจัดการไฟล์แอปนี้นะครับ ถ้าเรารู้แอปแล้วนะครับว่าแอปไหนเป็นตัวต้นเหตุที่ทำให้โฆษณาเด้งขึ้นในมือถือเราตลอด ก็ให้เราไปลบแอปนั้นได้นะครับ ก็แนะนำนะครับให้เราเลื่อนแถบทางลัดในมือถือก่อนนะครับ จากนั้นนะครับให้เราไปเปิดโหมดเครื่องบิน เปิดโหมดเครื่องบินให้เรียบร้อย เพื่อป้องกันโฆษณาเด้งขึ้นมาในระหว่างที่เราลบ จากนั้นนะครับก็ออกจากหน้านี้ และเข้าไปที่การตั้งค่าในมือถือได้เลยครับ เข้าการตั้งค่ามาแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนหาเมนูแอป นี่นะครับ ถ้าเจอเมนูแอปแล้วให้กดเข้าไป เข้ามาแล้วนะครับ ให้กดไปที่การจัดการแอป หรือว่าตัวจัดการแอป ประมาณนี้นะครับ ถ้าเจอแล้วให้กดเข้าไปได้เลยครับ จากนั้นเราจะเจอแอปทั้งหมดที่อยู่ในมือถือของเรานะครับ ก็ให้เรานะครับเลื่อนไปหาแอปที่ทำให้โฆษณานะครับเด้งขึ้นในมือถือของเราอาจจะตัวอย่างนะครับ มือถือของผมเป็นตัวนี้ ซึ่งเป็นแอปที่มือถืออาจจะโหลดขึ้นมาเองนะครับ ตรงนี้เราสามารถลบได้นะครับ ให้เรากดเข้าไปที่แอปได้เลยครับ จากนั้นก็กดลบตรงนี้นะครับ และกดตกลงเพื่อยืนยันการลบ โอเคครับ ลบแอปเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็บางทีนะครับอาจจะมีมากกว่า1แอปที่ทำให้โฆษณาขึ้นในมือถือของเรานะครับ เพื่อนๆเองนะครับก็ลองไปหาดูนะครับว่าโฆษณาที่ขึ้นนั้นมาจากแอปไหน เราก็เลื่อนหาแอปนั้นเพื่อทำการลบได้เลยครับ ก็ส่วนมากนะครับจะเป็นแอปที่เกี่ยวกับธีม เกี่ยวกับวอลเปเปอร์ในมือถือ แอปที่เกี่ยวกับตัวจัดการไฟล์ รวมไปถึงแอปที่เกี่ยวกับการล้างข้อมูล ลบไฟล์ขยะในมือถือเราประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับไม่ได้โหลดเอง มันขึ้นมาเองในโทรศัพท์นะครับก็สามารถกดเข้าไป เพื่อลบแอปเหล่านั้นได้นะครับ โอเคครับ เมื่อเราจัดการข้อมูลแอปของเราเสร็จแล้ว ให้เราออกจากหน้าแอป เสร็จแล้วนะครับก็แนะนำให้เรานะครับไปปิดโหมดเครื่องบินในมือถือให้เรียบร้อย โอเคครับ เมื่อปิดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราออกจากหน้านี้ จากนั้นก็ปัดแอปออกไปจากหน้าจอทั้งหมดแบบนี้ได้เลยครับ ทีนี้นะครับก็ลองใช้งานมือถือดูครับว่ายังมีโฆษณาเด้งขึ้นมาอยู่หรือไม่ ลองไปเช็คกันดูได้นะครับถ้ามีอยู่นะครับก็อาจจะมีแอปไหนที่ตกหล่นถ้าขึ้นโฆษณามาปุ๊บเราก็เช็คต้นเหตุของโฆษณาเลยนะครับว่ามาจากแอปไหน ถ้ารู้แอปแล้วก็เข้าไปลบแอปได้เลยครับ ถ้าเกิดมือถือของเราไม่มีโฆษณาเด้งขึ้นมาแล้วนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆนะครับทำวิธีเพิ่มเติม เพื่อป้องกันโฆษณาจะขึ้นมาอีกในอนาคตทำแบบนี้ได้ครับ ให้เข้ามาที่ Google Chrome ในมือถือ เข้ามาแล้วมากดจุด3จุด กดไปที่ลบข้อมูลการท่องเว็บ จากนั้นนะครับให้เราปรับตรงนี้ เป็นตั้งแต่ต้นปรับตั้งแต่ต้น เสร็จแล้วนะครับ เราจะลบข้อมูลการท่องเว็บ แถบในอุปกรณ์คุกกี้แคทหรือว่าข้อมูลในเว็บไซต์ แนะนำให้ลบออกนะครับ ก็กดลบข้อมูลตรงนี้ได้เลยครับ โอเคครับ เมื่อทำเสร็จทุกขั้นตอนแล้วนะครับ มือถือของเราก็จะได้ใช้งานดีขึ้น ก็ในอนาคตถ้าไม่อยากให้โฆษณาขึ้นอีก แนะนำให้ระมัดระวังในการเข้าเว็บไซต์ รวมไปถึงการกดลิงก์ต่างๆ ถ้าไม่จำเป็นนะครับ อย่ากดลิงก์ที่เราไม่รู้จักจะดีที่สุดสุดท้ายนี้นะครับก็แนะนำให้เพื่อนๆปิดเครื่องและเปิดใหม่ หรือว่ากด restart ในมือถือได้เลยนะครับ มือถือของเราก็จะได้ใช้งานได้ดีขึ้นเนาะ โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง BenzTech สอนใช้ Android นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ